ไม่มีคนเดียว เอาฟังนะครับเราเราจะทำทีละด่านแล้วก็วิ่งไปแจกถึงจะเริ่มกินเริ่มกิจกรรมได้นะครับ อ่า เมื่อเราทำเสร็จเรารีบวิ่งไปแจกเพื่อนข้างหน้านะครับ เอ๊ะหรืออ๋อเอ๊ะหรืออ๋อ ไม่มีใครเอ๊ะหรืออ๋อเลย เอ๊ะจะเล่นเป็นเนาะ เอาพร้อมไหม กรรมการ ไม่ ด่านแรกทำเสร็จจะวิ่งไปแตะเพื่อให้เริ่มทำกิจกรรมนะครับ พอกินหมดเราถึงจะวิ่งไปแตะ
เร็วเด็กหนู
อ๋ออันนี้แล้วค่อยมาแตะ
เพื่อเริ่มกิจกรรม
กินแรกแล้วค่อยมาแตะอันนี้ค่อยกิน
อ่า จะทำให้หมดก่อน อย่าโกงกัน
พี่งอนอย่าขี้โกง
อะไรนะ นั่งยังไงก็ได้นั่งยังไงก็ได้เพื่อนนั่งยังไงก็ได้นะครับแต่ว่าทำภารกิจของเราเสร็จเราวิ่งไปแตะเพื่อนกิจกรรมเริ่มได้ อ่าเข้าใจนะ เอาพร้อมเลย หนึ่งสองสามไป ไปไปไปลูกบอลให้เต็ม
โอ้ยเร็วๆเบิดเจ๊
สีม่วงสีฟ้าเริ่มเลยสี เอาเริ่มเลยสีเหลือง สีม่วงจะได้เริ่มตอนไหนสีม่วงจะได้เริ่มตอนไหน เร็วเร็วผลไม้นะครับมีประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกาย เข้าไปแล้วเป็นประโยชน์ นะกินเผื่อก็กินเลย
พี่โกน่าพี่โกน่า พี่โกน่ากินแอปเปิ้ล แอปเปิ้ลแอปเปิ้ล แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลพี่เทพแอปเปิ้ล มีน้ำพี่เทพแอปเปิ้ลไปไปทำไม
มีประโยชน์ต่อสุขภาพ
พี่เทพแอปเปิ้ล พี่เทพยำยำแล้วก็ป้อนพี่มิน เร็วเร็ว เร็วเร็ว เร็วเร็วมาเตะ ไปต่อเลย เร็ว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  เอามือแกะหอนี้ด้วยเอามือแกะหอนี้ด้วยเอามือแกะหอนี้ เทลงเทเทลงแล้วมืออยู่กิน ยังไม่หมดเลยยังไม่หมดเลย เร็วเร็วพร้อม เร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้ ไม่ต้องห่อไม่ต้องห่อ เฮ้ยห่อห่ออนุญาตเลยห่อเบิร์ดอนุญาตเลยห่อ
อย่า พูดสิ เอามาแล้วนะหมิวดูดโอ้โหเจลลี่คำเดียวหมดเลย
ตาเลือกแล้วตาเลือกแล้ว
พอแล้ว
ตาเลือกแล้ว
เดี๋ยวเราจะแข่งสองในสาม สามในสอง อาสีที่ชนะการกินวิบากได้แก่สีม่วง